สวัสดีครับมาพบกับผมในรายการ ice pan เฟดนะมาต่อจาก part ที่เอ่อแปดนะก็อยู่ใน part ที่เก้าแล้วนะก็ต่อจาก part แปดเลย ในโปรเจกต์มอสสัตว์ประหลาดก็ได้จับพาราซอใช่ไหม part นะก็โอเค part นี้ก็ได้ไม่มีอะไรมากนะครับอ้าวเอาอีกแล้ว อ้าว what อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ โอเคสมมติผมไม่กดตัวนี้นะกดตัวนี้มันมีข้าวขึ้นเอาไง เมื่อกี้เป็นไรวะ ไม่รู้ช่างมัน เด็วันนี้ฮะวันนี้คือ เวลาเราครับอะไรลงไปนี้มันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะ ก็นั่งได้ นั่งนั่งนั่งได้ นั่งวันนี้กินข้าวดีกว่า อ้าวไม่หิวอะ แวะแวะอาบน้ำครับอาบน้ำ เฮ้ยอาบน้ำต้องถอดเชือกก่อน ถอดออกสุดเนี่ย ตุดุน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 อ่ะละ ล้างมือนิดนึงครับอ่าแล้วก็เอาน้ำอ่าแค่นี้ แซบ ไม่ต้องเซ็ตตัวเซ็ตตรงอะ ใน part นี้ ก็จะไปสำรวจกันนะไม่มีอะไรเพราะว่าได้สร้างโลกใหม่ไม่รู้มันจะมีอะไรบ้างแถวนี้ ก็ part สิบก็จะจบนะเพราะว่าไม่มีเวลาทำโปรเจกต์ mod นี้มากเท่าไหร่ ผีผีเสื้อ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  part สิบคือจะไปหาไอ้แมงมุมฮะเดี๋ยวผมก็จะจบเลย แต่ตอนนี้ต้องการเล่นผีเสื้ออ้าวอ่า ลืมลืมลืมบอกไป อ่ะผมได้ค่าเยอะแล้วโอเคผมมาเป็นตัวนี้ดีกว่า ผีเสื้อ ผีเสื้ออุ้ยเลือดเหลือนิดเดียวบินได้ไหมอ่ะบินได้ครับเป็นผีเสื้อบินได้นะ นี่เป็นเกมหมดเลยบินได้แต่ตอนนี้เราต้องไปเอาสกูตเตอร์ของเราก่อน โอ้ยผีเสื้อผีเสื้อบินกับสกูตเตอร์อ่ะ เราทิ้งสกูตเตอร์เราไปตรงนี้ แล้วไปเรื่อยเราก็บินเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนกัน แต่เลือดเห็นไหมครับคุณจะเห็นว่าเลือดมันจะน้อยนะก็เป็นตามสถานะของตัวละครที่เราเป็นด้วยนะครับ โอเค part นี้ไม่มีอะไรครับผมผมจะมาฆ่าแล้วผมก็จะมาเป็นให้ดูเลยแล้วกันอะ มาตอนนี้มาฆ่าแล้วมาเป็นให้ดูกันเลยกัน มามามา อ้าว what the hell เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะกลับเป็นคนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมฆ่าตัวไหนได้ผมก็จะเป็นตัวนั้นให้ดูครับอ่ามา ออกตามล่าฆ่าเลยโว้ยโว้ยโว้ย ไม่มีอะไรมั้ง อุ้ยแหลกแหลกแหลกดิ ไอ้นุกไอ้นุกเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่านกฆ่านกฆ่านกอ่าเราจะมาเป็นนุกให้ดู พับเบิร์ด เบิร์ด เป็นนุกแล้วโอ้นุกกระจิบริมนุกกระจิบริมบินเลยโอ้ย นุกก็เลือดเหลือหนึ่งเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะเป็นนุกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 เลยทางกลับบ้านไม่เห็นแน่นอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ลืม เดี๋ยวนะ ลืมทางกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ครับเราต้องทำไว้นะเราไม่ทำไว้ไม่ได้เลยครับ อ่ะ พิกัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจดพิกัดเอ้ยไม่ต้องจดก็ได้ อ่ะ เอาเป็นอะไรดีนะ โอเคไปต่อได้แล้ว โอ้เกือบเกือบอ่ะก็ก็ไปไกลกว่านี้ก็ไม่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 มีวันกลับมาได้แล้วถ้านอกนอกจากฆ่าตัวตายนะ เอ้า เรามาเป็นเกิร์ลเฟลกันเถอะ เกิร์ลเฟลครับ เกอเกอเดี๋ยวเราเป็นเป็นเกิร์ลเฟลนะ เฮ้ยเป็นนุกนี่ทำอะไรไม่ได้ตบอะไรไม่ได้อะเป็นนุกเออแล้วกลับเป็นคน <coughs> เกลอเกลอไอเรอมานี่ อ้าวไม่เอา อ้าวสวยแล้วไม่เอาจัดดิครับ จัดดิจัดจัดดิไอ้เกอร์เฟลเฮ้ยเดี๋ยวเกอร์เฟลไม่ไม่ตาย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 ก็ต้องตายละงานนี้ไม่ตายก็ต้องตายอุ้ยยิงไม่เข้าครับ เฮ้ยยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้าก็ฟันเข้าฟันเข้าก็ต้องฟันนะ ฟันละเป็นเกอร์เฟลได้ต้องเป็นเกอร์เฟลได้ติง เป็นแน่เป็นแน่ละเป็นแน่นอนละงานนี้ โอ้โจเป็นกาแฟแล้วโอเค หาได้รองเท้ามาเรามาเป็นกันเลย ตับ โอ้ เกอร์เฟล นี่ เป็นผู้หญิงอะ เย้ อ่าผมลืมบอกไปอู้ลืมได้ไงไม่รู้ ผมลง mod สองมือโอ้ผมลืมได้ไงผมไม่รู้นะผมก็ขอโทษด้วยอ่าวิธีกด R นะเพื่อทำให้มันเป็นสองมือครับกด R อีกครั้งเพื่อให้กลับเหมือนเดิมและเราก็สามารถ บี จี ครับกดไปที่ บี จี ครับนี่เราเอาของใส่เลยอ่ะ นี่อ่าเราเราสามารถเลือกช่องได้ด้วยนะ และกด เอฟ ห้า กด เอฟ ห้า เพื่อดูว่าเราถือสองมือไหมนี่ อ๋อมันเป็นเคอร์ฟิวไม่ได้ฮะเราต้องเป็นตัวอื่นละ แป๊บนึง นี่ฮะ อ่าฮะนี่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 อ่า ก็เท่ปะล่ะอยากได้สิอยากได้ก็เดี๋ยวจะพาลงอยู่ สักคลิปนึงอ่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้พาลงเลยนะครับ อ่าอย่าลืมอย่าลืมแล้วคาดไว้ว่าจะไปฆ่าแล้วก็เป็นใช่ไหมอ่าเมื่อกี้เราไปกาแฟแล้ว เอ้ยเอาเอากาแฟไปสัก สักคนดีกว่า เอาไปประมาณคนหนึ่งอะเพราะว่าเผื่อได้มีเวลา อ่าไอ้กาแฟปกป้องไงอ่า มา อ่าไม่เป็นนะไม่เป็นก็ ช่างมันนะ เฮ้ยยังไงนุกอีมูโอเค อ่าเราเป็นนุกอีมูกันเถิดกันเถอะนะฮะ อ้าว เห็นเออเขาเรียกว่าอะไร อ่าจุดเกิดของม็อบอะเอ้ยอีมูอีมูอย่าหนีครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี้อีมูหนีครับอีมูมันหนีเดี๋ยวนี้อีมูมันชอบหนี วิดีโอออกก็กดอะไรยังไม่รู้เลยนะ อ้าว อีมูครับโอ้นุกอีมู อุ้ยเดินเดินช้ามากเดินช้าจริงแต่บินไม่ได้นะ อ่าวิธีเอาออกเราก็กดกดกดไหนวะ กดดีเนมป่ะวะ กดดี เฮ้ยวิธีเอาออกกดตัวไหนกันแน่วะเนี่ย เออช่างมันนะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อย น่าจะรู้นะอ่ะ อีมูอีมูยังถือสองมือได้เนี่ย อ่าไปครับ แต่เป็นคนกัน เฮ้ยผีผีอ่ะเราเป็นผีครับ part นี้เราต้องเป็นผีครับ อ่ะ part นี้ก็ เป็นผีอ่ะจบจบลงที่ผีเนี่ยแหละอ่ะ ว้าวสำหรับ part นี้ ก็น่าจะขอจบลงไปเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทางรายการ ice pan เพจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปกันเยอะๆล่ะ บ๊ายบาย